สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้ฮะเป็นวันที่สำคัญมากๆ เนื่องจากว่าผมมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งครับที่เป็นกล้องวงจรปิดแบบไร้สายฮะบางคนทักมาเฮ้ยไร้สายแล้วสายที่แกเห็นอยู่นี่คืออะไรสายไฟจ้าไม่เสียบสายไฟใช้ไม่ได้ ก็คือเจ้ากล้องตรงนี้ฮะเป็นกล้องวงจรปิดยี่ห้อวาตาชิครับราคาค่อนข้างประหยัดมากครับและทำงานแบบไร้สายครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ขอเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตและบ้านคุณผู้ชมมี Wi-Fi ใช้ครับผมก็สามารถที่ส่องบ้านของคุณผู้ชมได้แบบอัตโนมัติเลยนะ จะส่องแบบเฮ้ยส่องแบบ 360 องศาได้เลยไหมได้จ้ามาเดี๋ยวทำให้ดูมันส่องแบบยังไงครับ ก็คือเนี่ยฮะตัวของเขาเองนะครับเนี่ยผมไม่ได้แตะอะไรเลยนะเนี่ยมันสามารถที่จะหมุนแบบเนี้ยเกือบ 360 องศาได้คุณผู้ชมดูสิมันหมุนของมันแบบนี้ฮะเราแค่ control ผ่านโทรศัพท์มือถือของเราแบบนี้ครับกดไปแบบนี้ฮะมันก็หมุนไปแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะจะให้มันก้มมันเงยจะให้มันทำงานแบบนี้ครับเราก็แค่ control ผ่านโทรศัพท์มือถือตรงนี้แค่นั้นเองครับแต่ว่าฮะถ้ามันมีแค่นั้นจะเอามารีวิวทำแปะอะไรคนอื่นเขาก็รีวิวกันไปเยอะแยะหมดแล้วฮะเพราะฉะนั้นมันต้องพิเศษและมันมีดีกว่านั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคลิกเข้ามาดูเอ้ยไม่ใช่สิดูวิดีโอนี้ต่อให้จบกันดีกว่าครับ
กล้องวงจรปิดไร้สายยี่ห้อวาตาชิตัวนี้ครับจะทำให้คุณผู้ชมมีความสุขกับการอยู่นอกบ้านเพิ่มมากขึ้นครับเนื่องจากว่าคุณผู้ชมสามารถมองไปได้ทุกทิศทุกทางครับไม่ว่าจะข้างบนข้างล่างข้างซ้ายข้างขวาผ่านโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมครับผมโอ้ยมีความสุขจริงๆแล้วไม่ต้องห่วงบ้านเลยครับ ด้วยเลนส์ขนาดใหญ่ครับคุณผู้ชมฮะแค่นั้นยังไม่พอครับเขายังมีอินฟราเรดถึง 6 ดวงทำให้คุณผู้ชมสามารถมองในเวลากลางคืนได้อย่างชัดเจนมากๆเลยครับ และเมื่อเราเห็นอะไรที่ผิดปกติครับเราสามารถจะส่งเสียงให้คนนั้นได้ยินด้วยลำโพงขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านข้างเครื่องได้ทันทีครับ และไมโครโฟนที่อยู่ด้านหน้าจะทำให้คุณผู้ชมได้ยินเสียงทุกเสียงที่อยู่หน้ากล้องด้วยกันครับ ตัวเครื่องนอกจากจะส่งสัญญาณออนไลน์นะครับคุณผู้ชมยังสามารถใส่ micro SD card เพื่อให้เครื่องครับทำการบันทึกทุกภาพทุกเสียงที่อยู่ในขณะนั้นเพื่อมาดูย้อนหลังได้อีกด้วยครับ และการ control กล้องครับไม่ได้ยากอะไรเลยฮะแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสเข้าไปในหน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมครับเราก็สามารถที่จะหันกล้องไปในทิศทางต่างๆได้ทั้งหมดเลยที่เราต้องการครับซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างจัดไปได้เลยจ้าเพียงแต่ว่าคุณผู้ชมต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Watashi เข้ามาก่อนเท่านั้นเองครับเราก็สามารถจะ control เจ้ากล้องตัวนี้ได้แล้ว และการ control นะครับสามารถทำได้อีกแบบหนึ่งนั่นก็คือสัมผัสที่หน้าจอได้โดยตรงได้เลยครับคุณผู้ชมฮะลืมบอกไปแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดฟรีจ้า การเลือกจะใช้โหมดกลางวันหรือโหมดกลางคืนก็ control ได้ง่ายๆจากตรงนี้เลยครับเพื่อเป็นการเปิดปิดอินฟราเรดที่อยู่หน้ากล้องครับและภาพที่ได้จะเป็นภาพที่เป็นแสงและสีในส่วนเวลากลางวันครับแต่หากว่าเปิดในโหมดกลางคืนเนี่ยภาพจะออกมาเป็นภาพขาวดำเพื่อว่าจะเพิ่มความคมชัดให้กับภาพครับคุณผู้ชมฮะ เราจะเลือกด้วยตัวเองหรือว่าจะตั้งค่าให้เป็นอัตโนมัติก็ได้ครับหากว่าเป็นกลางวันครับเขาจะเป็นสีตามปกตินั่นแหละครับแต่หากว่าเป็นในช่วงเวลากลางคืนก็อย่างที่เห็นครับเขาจะปรับเป็นแสงขาวดำอย่างที่เห็นครับผม ในภาพอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ภาพจริงๆนะชัดเจนมากครับเนื่องจากว่าความสามารถในการถ่ายของเราเท่านั้นเองละครับจริงๆแล้วภาพชัดสุดๆเลยขอบอกจ้านอกเหนือจากนั้นครับเรายังเลือกที่จะบันทึกเป็นภาพเป็นแต่ละครั้งแต่ละคราวได้โดยการกดปุ่มนั้นครับและย้อนกลับมาดูได้ตลอดเวลาที่เราต้องการครับเช่นเราเห็นภาพตรงนั้นเราอยากจะบันทึกไว้ใครเดินผ่านกล้องเราอยากจะบันทึกไว้ด้วยตัวเองก็สามารถทำได้เลยครับหรือจะเลือกบันทึกไว้เป็นวิดีโอเพื่อเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราครับเพื่อมาย้อนดูในภายหลังก็ทำได้ง่ายแบบนี้เลยครับกดบันทึกวิดีโอและกดกลับมาย้อนดูได้เลยฮะภาพทั้งหมดจะถูกบันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราครับไม่ได้เก็บไว้ในเครื่องฮะใครที่หากว่ามาทำลายกล้องของเราแต่อย่าลืมว่าเราเก็บบันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราด้วยนะจ๊ะ นอกเหนือจากนั้นครับเราสามารถจะฟังเสียงและส่งเสียงออกไปแบบเรียลไทม์ได้เลยครับโดยการกดปุ่มไมโครโฟนค้างไว้ครับคุณผู้ชมฮะเขาได้ยินเราเลยล่ะด้วยลำโพงขนาดใหญ่ข้างเครื่องนั่นแหละครับคุณผู้ชมสามารถจะส่งเสียงให้สัตว์เลี้ยงหรือว่าคนคนนั้นได้ยินเสียงคุณผู้ชมได้ทันทีเลยครับและด้วยฟังก์ชัน motion detection ครับเมื่อมีอะไรก็ตามเคลื่อนไหวที่บริเวณหน้ากล้องครับกล้องจะทำการจับภาพไว้ทันทีเลยครับและเก็บภาพนั้นไว้โดยอัตโนมัติพร้อมกับทำการแจ้งเตือนไปที่บริเวณหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราครับให้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้มีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณหน้าจอของเราครับและเราก็สามารถที่จะย้อนกลับมาดูได้ฮะว่ามันมีอะไรมาเคลื่อนไหวอยู่หน้าจอของเราครับแต่ที่แน่ๆฮะเขาจะจับภาพเฉพาะคนเท่านั้นฮะเขาไม่จับภาพสัตว์หรือว่าสิ่งของใดๆที่ผ่านหน้าจอครับและด้วยฟังก์ชัน motion tracking ครับเวลามีอะไรที่เคลื่อนไหวผ่านหน้าจอครับคุณผู้ชมสังเกตนะฮะว่ากล้องจะทำการติดตามเจ้าสิ่งนั้นไปทันทีครับและเจ้าสิ่งนั้นที่ว่าก็คือคนเท่านั้นครับไม่ตามหมาไม่ตามแมวไม่ตามนกอะไรเลยฮะกล้องจะทำการหมุนไปด้วยตัวเองครับเพื่อบันทึกภาพนั้นให้คุณผู้ชมได้เห็นตลอดเวลาครับและอีกฟังก์ชันหนึ่งที่สำคัญครับก็คือ Patrol นั่นเองฮะ Patrol ตรงนี้ครับคุณผู้ชมสามารถจะกำหนดค่าให้กล้องของเราครับทำการสำรวจได้ตามเวลาที่เราต้องการครับเช่นเราต้องการให้เขาสำรวจรอบบ้านทุกๆ1ชั่วโมงแบบนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้เลยครับและเขาก็จะบันทึกภาพไว้ในกล้องครับคุณผู้ชมครับแล้วเราก็สามารถจะดูได้โดยอัตโนมัติเช่นกันครับว่าในห้วงเวลานั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างจ้า หากต้องการจะบันทึกวิดีโอก็ไม่ได้ยากหรอกครับคุณผู้ชมกดเครื่องหมายวิดีโอนั่นแหละก็เป็นการบันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราเรียบร้อยครับอีกส่วนหนึ่งครับผมและหากต้องการจะดูก็ไปกดที่แกลเลอรี่ฮะเจ้าแกลเลอรี่ตัวนี้ก็จะบันทึกทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอไว้ให้คุณผู้ชมตามมาดูย้อนหลังได้ทุกครั้งที่ต้องการครับเรายังสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้ด้วยนะครับเป็นโหมดกลางวันหรือโหมดกลางคืนเพื่อเป็นการถนอมสายตาของเราด้วยในกรณีที่เราต้องการดูนานๆครับและเมื่อไรก็ตามที่เราต้องการหยุดการบันทึกภาพไว้เป็นการชั่วคราวครับเราก็สามารถมาแตะที่ปุ่มนี้ได้เลยซึ่งกล้องจะไม่ปิดครับแต่จะทำการหยุดบันทึกเสียงบันทึกภาพทั้งหมดไว้เป็นการชั่วคราวให้กับเราครับแอปพลิเคชันของ Watashi สามารถทำให้โทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมทำงานได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนครับและยังสามารถ control กล้องได้เหมือนเดิมเช่นกันครับผมซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดจ้า และหากคุณผู้ชมรู้สึกว่าต้องบันทึกภาพไว้ใน Memory Card เป็นเวลานานครับ อยากจะลดคุณภาพจาก HD เป็น SD ก็สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้เลยครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ต้องการฟังเสียงก็มาแตะเบาๆตรงเครื่องหมายลำโพงตรงนี้เท่านั้นแหละครับ ในเรื่องของเวลาที่ใครกลัวว่ามันจะไม่ตรงกับความเป็นจริง ไม่ต้องกลัวฮะ เขาทำการเชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ตครับ เขาจะตั้งค่าตามมาตรฐานสากลให้เรียบร้อยเลยจ้า
ด้วยราคาเพียงแค่ 1,199 บาทครับ และหากคุณผู้ชมคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ในช่องคำอธิบายคุณผู้ชมยังจะได้รับโค้ดส่วนลดอีก 10% ด้วยครับ สั่งซื้อได้ง่ายๆฮะ Shopee Lazada สั่งซื้อไปเลยครับ หรือว่าจะติดต่อเข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัทวาตาชิโดยตรงก็สามารถทำได้ครับ เลือกเอาที่สบายใจเลยฮะ จะจ่ายด้วยวิธีไหนก็เลือกเอาเลยครับผม จะเก็บเงินปลายทางจะจ่ายบัตรเครดิตจะโอนเงินก็ทำไปเลยฮะ และด้วยคุณสมบัติขนาดนี้ครับ คุณผู้ชมอุ่นใจแน่ฮะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกฮะก็สามารถมองเห็นน้องหมา มองเห็นบ้านตัวเอง มองเห็นห้องนอน มองเห็นทรัพย์สินต่างๆของคุณผู้ชมได้ตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ